กันผมให้ผมหยิบคีย์ได้อะยังไงก็รอดแน่นอน
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปสุ่มใกล้ๆมันต้องสุ่มสามตัว
พลังงานมันเหลือ
Let's go get 'em!
พลังงานมันเหลือแล้วชีวิตมันเยอะ
เดี๋ยวผมเอาให้ก็ได้
แต่ผมก็ต้องไม่ค่อยกลัวตั้งแต่ก่อนหยิบคีย์นะ
โอ้ฝั่งนู้นถึกถึกเยอะนะ
นี่ไงเนี่ยโอ้ยเฮียมีเซรานิต ชิบหายละ
ไอ้ ไอ้
ที่ผ่านแล้วเซรานิต
เฮ้ย
โอ้โหสองเลย
ไม่เป็นไรเซเลนเซเลนิตเดี๋ยวปล่อยฟอร์คอนไปมันน่า
นั้นเลยว่ะ
Secure and upload keys to the base's main turret.
จะโซโล่ได้นะ เรา
นี่
มุ่งไปที่เวลเวล
เซรานิตมันจะแอบดึงอะดิ
Stabilizing.
โอ้ย
ต้องมีคนคอยดูดิ ถ้างั้น
Key generates at point C in sixty seconds.
ไอ้แพนเทอร์มันทำอะไรวะ
Weapon not ready.
มันยืนนิ่งไงเฮียแพนเทอร์เมื่อกี้
เอฟ เค ป่ะ
เอตีเก้าเก้าเก้าไป หรืออ๋อหมายถึงฝั่งมันใช่ไหม
Defense mode.
พอยตีพอยตี
Weapon not ready. Energy low.
พอยซีเหรอ
เออมันมันอันนี้แล้วนะ
ไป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 
ถ้าถ้ากรอบถ้ากรอบผมแตกผมจะไม่หยิบนะคนอื่นต้องหยิบแทนผม
เฮ้ยเอาสเตโกก่อนเอามันออกก่อน
เอาเอาอยู่ครับเอาอยู่
Stabilizing.
เดี๋ยวผมเอาเซรานิตให้อยู่
มันตายยัง
เบลขึ้นมาตีเบลขึ้นมา
Stabilizing.
ยังไม่ตายนะ
เอ้ยเซรานิต
รอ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 ซียังไม่มา
เซรานิตครึ่งหลอดแล้วนะ
Unavailable.
ผมที่ไม่โดนว่ะ
โอเคมันมาแล้วนะซีอ่ะซีซีพร้อมแล้วซีผมพร้อมแล้ว ไม่พร้อมแล้วไอ้เหี้ย
มาทั้งที
Key generated at point C.
เอ้าผม ทิมเบลคินไม่โดน
ผมจะตายนั้นลืมไปไม่มีฮิวเชื่อ
คอจะแตกแล้วคอแตกแล้ว
ชิบหาย
เลิกแผนเลิกแผนคอแตก มีคนเนียนมีคนเนียน
ตัวผมระเบิดตัวผมจะระเบิดตัวผมจะระเบิดอีอ่ะ
ผมใส่เวลคินออกไปไกลละ
Ready. Warning. Enemy secured key.
โอ้
ใคร
Intercept.
โอ้โหโดนลุม
ไปวะล่ะ
Ready to
เนียนระยะไกลซะด้วย
front line.
โอ้เจอไซมอน
Stabilizing.
อ๋อเหี้ยเอ้ย
ลำบากว่ะฝั่งมัน support เยอะจัด
ไซมอนนี่ตัวปวดเลย
Stellarus,
ในของนู้นนะ
sneaking up for a backline ambush.
อืม
ไอมอนทิป
Stabilizing.
แค่ชื่อก็ฮาแล้ว
เพราะ เมื่อวานผมเจออยู่อะ
Weapon not ready.
ชื่อมันแปลได้ว่า
Key generates at point A in thirty seconds.
ก็ทีมเองไม่มีไซมอนไง
Elise hitting the front line.
โอ้โอ้โอ้
Insufficient engine out.
ไอ้เวลคินเข้าตายครับ
โอ้ย
เปิดประตูสองให้อยู่เปิดประตูสองให้อยู่มีใครอยากขึ้นมาไหม
อืม โดนลุมจัด
ไอ้ฟอร์คอนเราโซโล่ไม่ได้เหรอวะ
ต่อคอนเรา damage ห้าหมื่นตายไปสองแล้วนะ เปิดโลกให้เปิดโลกให้อลิส
เฮ้ยมัน
ถ้าถ้าจะเสร็จบอกนะผมจะได้นี้
มันควรจะโซโล่ได้นะ
โอเคไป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  ผมขังผมขัง โอเคผมได้หนึ่ง
โอ้ยแฟคอนฟอคอนเราเลงอะไรอยู่เนี่ย
ฟอคอนเล่นไม่เป็นนะ
Ready to hold down the front line.
ไอ้บนฟ้าตายแล้วครับ อันนี้เน็ตอย่าเพิ่งตายนะ
ก่อแตกหนึ่งก่อแตกหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีก่อหนึ่ง
Stellarus. Sneaking up for a backline ambush.
ไอ้เวลคินเข้าใกล้คุณไม่ได้หรอ
ผมขังผมขังผมขัง
ไม่มันปล่อยมันปล่อยให้สไลนิตฟรียิ่งหมายเลยฟอคอน
ไปเลยไปเลยมันสนใจผมสวย
ตายแล้วครับ
โอ้โหผมเยอะ
สวยสวย
ตอนแต่แต่ว่าต่อสุดท้ายแล้ว
โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะ
อัพโหลดเสร็จอัพโหลดเสร็จ
โอ้โหโล
ตายครับ
สวยสวยสวย
เอ่อตรงไหนจะเกิดอะซี ย้ายมุกมุก
ตีครับ
แอนเทอร์ไม่เอาเรื่อง
โอ้เวลคินตีไม่เข้า
ว่าเออ
Not ready.
มีคนมาซีไหม
กำลังไปกำลังไปมันกำลังไปกัน
มี
ขออีกสิบวิ
เซเลนิตมาแล้ว
หาเซรานิตไม่เจอเอาอยู่นู่น
อยู่บนฟ้าตรงมันนะมาเลเซอร์อยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล็งเองก็ได้วะ
เวลคินก็มาแล้วผมผมผมดักเวลคินเนี่ย
ใครว่างไหมพิมพ์บอกฟอลคอนหน่อยว่ายิงเซเลนิตเลยไม่ต้องให้มาทำอย่างอื่นแล้ว น่าน่าจะเก็บง่ายป่ะ
ให้ให้ให้เขาเอาชีวิตให้รอดก่อนพี่
มันเจ็บง่าย
ขนาดนั้นเลยเหรอ มีใครยิงมัน
ตายไปสามแล้วอะ
กันจบกัน Incoming. Seek cover
ใครยึดทีนะ
เออเออ
มันอยู่กันพอมันอยู่มันอยู่กันหมดเลยนะ
ปะเออเออจอจองบ้องเออมันมันยึดแล้วมันยึดแล้วไอเออเออเวลคินอะ
<laughs> เออนัวไปหมดแล้วว่ะ
ยิงอยู่ตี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 อยู่ มันยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้
สวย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 เวลคินปั่นเวลคินปั่นด้านใน เปิดโล่ให้
ผมโดนไอ้นี่ผมโดน
กลางโล่ให้ผมกลางโล่ให้
อ๋อเฮียเพื่อนเพื่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยแอนเทอร์เพื่อนฮัลโหลตกใจหมด
โทษโทษโทษ โทษโทษ <laughs> ยิงชนเพื่อน
เกือบหายเลยกู เฮ้ยมาแล้วนะ
มันเอาไม่ได้เนี่ยมันเอาไม่ได้เนี่ยมันยืนไม่ได้มันเอาไม่ได้
เอ้า โอ้ยไม่โดนมา
ผมผมจะโดนลูมิเน่ solo queue
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฆ่าแพนแพนเทอร์ไอ้เวลกินเขา
สวย
เดี๋ยวขึ้นได้
เหลือลูมิเน่นะเหลือลูมิเน่
เอาไง
โอ้ย
เซเลนิตเนียน
ตอนนี้พวกเรานี่หว่าไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลูมิเน่เนียนลูมิเน่เนียน
มันเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้เชสกัดเทนโชอยู่
ไอ้
สเตโกเราทำงานสเตโกเราทำงานดีจัด
เซโกโดนเจอแล้ว
สเตโกจะไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวพอยเอง
ยึดยึดยึดเร็ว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 
เดี๋ยวพอยเดี๋ยวพอย เฮ้ยเฮียโอ้โหโดนสแกนมันมีสแกนมันมีสแกน
ตายผมตายผมตาย บีใกล้เสร็จบีใกล้เสร็จ
ไอ้นั่นใกล้ตายละ
เฮ้ย
ผมรอเอาบี
เวลกินเวลกิน
เวลกินเวลกินเวลกินอ่ะเวลกิน
โอคินเอาไม่ได้โอคินเอาไม่ได้ผ่านไว้อยู่
ไอ้ตัวตายแล้วเหรอ
ผม
ผมเอาบีอยู่ผมเอาบีอยู่ ยี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งครบ
Provide cover.
ผมกลับมาแล้ว
Hitting the front line.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนติดติดอะไรขนาดนั้นนะ ผมซื้อเวลาอย่างเดียวละจังหวะนี้
Stego, ready to hold down the front
ซื้อเวลาซื้อเวลาซื้อเวลา
ผมซื้อไว้อยู่ครับ
ผมมาซื้อต่อให้
ผมก็ซื้ออยู่ผมช่วยอยู่
โหลดเสร็จแล้วนะ
ได้แค่นี้
โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วยาซีต่อยาซีต่อ
ซื้อซื้อไว้ซื้อไว้
อ๋อพลังงานผมหมดละ
วอลกินมาแล้ววอลกินมาแล้วรอก่อน
เซเลนิตเนียนเซเลนิตเนียน
อ๋อผมตาย
ได้ผมเอาวอลกินได้
ผมตายนะ
ตายตายตายสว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 ยผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ฝากฝากทีผมตายละ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ผมจะตายแล้วนะ
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อนเน้นฆ่าก่อน
พลังงานมันหมดด้วยเมื่อกี้ แฮก
เฮ้ยเอา
ได้ไปได้
โอ้ยเชี่ยมันแฮกมันแฮกเซเลนิตโอ้ไม่แฮกไก่
Ready for deployment.
ตายไว้
Panther, diving into ambush.
เฮ้ยพลังงานหมด
เอาเซเลนิตให้ได้
เฮ้ยสัตว์
อืม
โอ้ยไอ้เบล
โห เอจะมาแล้วนะ
Welkin, ready to pick off some stragglers.
เข้าประตูสองเข้าประตูบน ผมมาถึงก่อนแล้ววะ
เฮ้ยมีตัวมาเสือกแพนเทิลอะไร
ผมเป็นคนแรกผมเป็นคนแรก
ยืดเลยยืดเลย
ผมดักผมดักวอลกินอยู่ผมดักวอลกินอยู่มันมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
แต่ผมมีก่อนเดียวแล้วนะ
ไปเลย
เดี๋ยวซื้อเวลา
โอเคโอเค
มันดักอยู่มันดักอยู่ประตูล่างนะมันดักอยู่ประตูล่าง
ไปข้างล่างไปข้างล่าง
วอลกินอยู่บน
มันต้องกลัววิ่งไปเลยสุดตีนเลย
เฮ้ยลูมิเน่ตายแล้วลูมิเน่ตายแล้วฟรีได้เลยนะฟรีได้เลย
ผมผมจับฮันเทอร์กับอันนี้ได้
ไปไปไปผมใส่แพนเทอร์ทิ้งไปแล้ว
ผมไม่มีก่อนแล้วผมไม่มีก่อนแล้ว
วนเลยครับหลบหลบดีหลบดีหลบดี
ชีวิตผมชีวิต
โอ้โห
ผมล็อกผมล็อกหมดผมล็อกหมด ผมล็อกได้สองผมล็อกได้สอง
Ready to hold down the front line.
ฆ่าครับไล่ฆ่าเลย
วอลกินตายวอลกินตาย
เร็วอีกห้าตัว
เซเลนิตจะตายแล้วนะ
เล่นสนิทเล่นสนิทฟ้าสุด
โอ้โหกูตายกูตาย
Sneaking up for a backline ambush.
สเตลไหวไหมสเตลเล็งสเลนิตอย่างเดียวง่ายสุดแล้ว
กำลังเล็งกำลังเล็ง
This. Hitting the front line.
เอ้ยไม่ไม่ทันนะต้องต้องโฟกัส B ด้วยนะ
ไปไปไปเบบีครับ
Shield online.
เอาคิวอย่างเดียวไม่ทันแล้วถ้ามันได้ B จบเลย
Battle
เราต้องได้
ends in one hundred eighty seconds. Energy key generated at
เซรานิตอยู่ไหนวะไอ้ฟอลคอนมึงอยู่ไหนเนี่ย
Focus on this target. Shield.
B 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 มันเอาอยู่ B มันเอาอยู่
ผมใส่แพนเทอร์ทิ้งไปแล้ว
สวยดันสวยดันสวย
Ready to pick off some stragglers.
ไล่ไล่เก็บตัวบางๆหน่อยเดี๋ยวผมยื้อบีให้
มึงไล่เก็บหาเซรานิตอยู่เนี่ยอยู่ไหนวะมันอยู่นู่นอยู่
เฮ้ยเซเลนิตเอาแล้วโอ้โหมันบินมันบินแล้วมันเอาอ่ะ
ทำมันได้ไหมฟอลคอนความหวังที่นายแล้ว
เออเออเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอ้ยอยู่ด้านหน้าแท้
อ่า
โอ้
Defeat.
จบเลย